นั่นหรือหนุ่ย ลูกไปของแม่ใช่ครับแม่ โอ้ดวงแกจังน่ารักนักหนู คิดก็ใครว่าลมหนาวแปรวปรู บ้านประตูว่าหัวใจมอบแก ลูกตั้งกูได้รู้จักรักเร็วให้รักแน่และหมดทุกสุขสันต์ ก็ให้เคียงคู่อยู่กันทุกวันถึงแก่เท่าก็อยู่กันตลอดไป ไฟหนึ่งเป็นไฟแล้วเจ้าลดฟืนอย่ายืนเต็มโตรอจนไฟไหม้ จงเป็นน้ำราดก็มาดับปิดไฟให้อภัยซ้ำอยู่เป็นกูครอง นอนนิดนี้น้อยเลยให้ปล่อยไปบ้านอย่าเรื่องงานเรื่องเก่ามนมอง ให้ชีวิตเจ้าสุขและสมดังนี้ปอง ตามกันลองให้กูขันอยู่กิน ทำหน้าที่ด้วยใจแล้วก็ไม่บกพร่องสอดส่องใส่ใจนี้ไม่สุดสิ้น คิดบวกเอาไว้เลยจะได้รากินจนเคยชินวันนี้ใส่ความดี อย่ากระตุ้มว่าในมุมของตนจนข้าได้พ้นละมนบนวีตี นึกใจเข้าใจเราเอาไว้ดีสมกับรวมอยู่และได้เป็นคู่บุญ ให้ปอนย้อนไปและปากกายมาปะ